หากุญแจไม่เจอที่ลิ้นชักอ่ะอ้าวมีรอยมีรอยเลื่อยมีรอยตัดอะไรเงี้ยของหายทั้งหมดก็มีเงินสดอยู่ประมาณล้านห้า แล้วก็มีทองมีเพชรคร่าวๆก็สักประมาณสักยี่สิบอย่างเพชรเนี่ยบางชิ้นก็เป็นล้านใช่ต้องคนที่เคยเข้าออก รู้ไปรื้อยังไงแล้วได้กุญแจ
อืมอืม
ทีแรกเราเรายังไม่รู้นะว่าได้กุญแจพอไปเปิดปุ๊บอ้าวเฮ้ยมันเอาของไปหมดแล้วแสดงว่ามันได้กุญแจไปแล้ว
อืมอืม
ก็เลยยังไม่แตะ
ก็ว่าบ้านกลางสวนนี่คุ้นๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมแจ้ง
ฟังสักพัก
จะมีลูกจ้าง นอนอยู่ประจำอะ
เดี๋ยว
สามคน
พี่โจ๊กพี่โจ๊กก็
แล้วมันก็พอเลื่อยสำเร็จมันน่าจะเอากุญแจใหม่มาคล้องหลอกสายตาเราไว้เนี่ย
นี่ยังไม่มีใครจับ กุญแจเลย
จับบ้างแล้วเมื่อกี้จับ
ใช่ไหม
เพราะว่าเอ๊ะทำไม
ซึ่งที่ต่างว่าข้างในเนี่ยตอนนี้น่าจะ ว่างเปล่าแล้วจะบอกว่าข้างนอก
ทีนี้
ในนี้ประมาณห้าล้านกว่า
คนที่เป็นหัวหน้าเขาอะตามเช็คบิล
โทรมาหากูยิกยิกอยู่
ช่วงที่ผ่านมาน่าจะตั้งแต่ปลายปีอะ ถึงช่วงเนี้ยเพิ่งจะได้กลับเพราะว่างานทางนู้นมันเยอะ พอกลับมาก็ ก็จะหากุญแจเพื่อจะเปิด เพราะเราเรากลับมาทีเราก็จะเปลี่ยนพวกที่ พวกแหวนพวกอะไรเงี้ยใส่ หากุญแจไม่เจอ หากุญแจไม่เจอก็คิดว่าเราไว้ที่แล้วจำไม่ได้ แต่ก็ไปดูที่ ที่เก็บ ที่ลิ้นชักอ่ะอ้าวมีรอยมีรอยเลื่อยมีรอยตัดอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่จะต้องสืบหา
ครับ
แล้วก็พอพอ พอตำรวจก็มามาเปิดก็แปลว่าของหายทั้งหมดอ่ะ
อืมทรัพย์สินมีอะไรบ้างพอจะสรุปได้
ก็มีเงินสดอยู่ประมาณล้านห้า
อืม
แล้วก็มีทองมีเพชร
อืม
เป็นหลัก แต่ที่เขาออกไปก็จะเน้นเรื่องเงินสดกับทองกับเพชร
อืม รวมมูลค่าประมาณ
คร่าวๆก็สัก ตอนนี้กำลังไล่เช็คว่าบางส่วนเนี่ยอาจจะอยู่ในตู้นิรภัยไหมแต่วันนี้มันเป็นวันหยุด ถ้าตอนนี้ถ้าที่เฉพาะที่ที่มีอยู่นะประมาณสักยี่สิบกว่ายี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่า
เพราะเงินสดมันก็ล้านห้าแล้ว
อืมอืม
อย่างเพชรเนี่ย บางบางบางชิ้นก็เป็นล้าน
อืม
คร่าวๆก่อนเพราะว่า เดี๋ยวจะดูอีกทีหนึ่งว่าวันที่เปิดตู้ได้เรานะเวลาจะเข้ามันไม่ได้เข้าแค่เอามือล้วงเข้ามาแล้วเปิดกุญแจได้ ต้องใช้เท้าช่วยด้วยเพราะประตูเป็นประตูเหล็ก
เหรอ อ๋อ
มันต้องมีเทคนิคในการที่จะ
คนภายในเท่านั้นถึงจะรู้
ใช่ต้องคนที่เคยเข้าออก
อืม อืม
แล้ว ที่ไม่คิดว่าจะเป็นคน คนนอกที่ไม่รู้การเข้าออกเพราะว่า เจาะจงแค่ สามลิ้นชักเนี่ยที่มีเก็บทรัพย์สินไว้นอกนั้นไม่แตะไม่มีรื้อไม่มี
เออเออ
ไม่มี
อืม
ไม่มีรื้อกระจุยกระจายซึ่งมันผิดวิสัยในบ้านมันจะมีพวกเครื่องมือ
อืม
คิดว่าใช้เครื่องมือของเรานี่แหละ มันคงไม่ไม่ได้พกมาที่คนที่จะใช้เครื่องมือเนี่ยจะรู้ได้ไงว่าเครื่องมืออยู่ที่ไหน
อืม อืม
อะไรเงี้ยเดี๋ยวพวกนี้ต้องน่าจะต้อง ต้องต้องค่อยๆคำดู
อืม
เพราะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอา พกเครื่องมือมาด้วยแต่อย่ามาเปลี่ยนแสดงว่าวางแผนแบบ
อืม
มืออาชีพรู้ดีเลยว่าต้องมามาเก็บข้อมูลไปแล้วว่า
รู้จริง ครับ
มันมีกุญแจเนี้ย
ครับ
แต่ยังว่าแหละว่า มันก็มีพิรุธไงเพราะว่ากุญแจของเราเราใช้คนละไซส์อาจจะยี่ห้อเดียวกันแต่ก็คนละสี
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ